สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกท่านค่ะ วันนี้เราพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง AEY Auto Import นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเอจะพาทุกท่านมาพบกับแขกรับเชิญพิเศษด้วยนะคะ และก็จะพาทุกท่านนะคะมาชมกับกองทัพรถนำเข้าหรูที่เราจะยกไปเสิร์ฟให้พี่น้องชาวจังหวัดระยองที่รักบ้านเกิดของเอเอง ชมกันนะคะที่เซ็นทรัลเดี๋ยวมาชมกันค่ะว่ารถที่เราจะเอาไปมีรถรุ่นไหนบ้าง พบกันนะคะ เตรียมตัวพบกันที่เซ็นทรัลระยองวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้หรืออาทิตย์หน้านั่นเอง เอ๋ ยกกองทัพรถนำเข้าหรูบุกระยองบ้านเกิดของเอเองค่ะ เตรียมตัวพบกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะคะ มาพบกับแขกรับเชิญคนพิเศษนะคะ ซึ่งคนนี้เนี่ย เอ่อเดี๋ยวให้เขามาเล่าอะไรให้ฟังกันเนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อยพาไปชมรถกันนะคะเอาละค่ะขอเชิญค่ะ ขอเชิญนะคะเอาละค่ะไก่เอ่
ครับต้องถือไมค์ ต้องถือไมค์ด้วยอ่ะสวัสดีครับ
ยสวัสดีค่ะ ปกติเราจะไม่สวัสดีกันไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ ลูกลูกพี่ลูกพี่
ลูกพี่ <laughs> น้องบิวนะคะซึ่งหลายๆคนก็คงจะรู้จักกันดีเนาะน้องบิวนี่ก็คือเป็นน้องแก้มบุ๋มหรือลูกของแม่ลีนั่นเองนะคะ
ครับ อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเอกับบิวเนี่ย ค่อนข้างสนิทกัน
ใช่ครับ
นะบิวเคยเป็นอะไรกับพี่เอมาก่อน
เคยทำงานกับพี่เอ๋ใช่
อ่า นะไม่ได้เป็นอะไรกันนะ
ไม่
<laughs> เล่นแม่ไม่ได้นะลูก <laughs> ค่ะนะคะน้องบิวเนี่ยคือเมื่อก่อนเนี่ยเอ๋เป็นพนักงานเนาะเอ๋เป็น
เฮ้ย
จี เอ็ม นะแล้วบิวเนี่ยก็ได้มาทำงานกับเอ๋นะคะอยู่พักหนึ่งนะคะ
หนึ่งเดือนเป๊ะ
ซึ่ง อ่าใช่นะตอนนั้นเนี่ยที่มาเนี่ย เชื่อไหมว่าพี่งง
อืม
แล้วหลายคนก็งง
ว่ามาทำไม
ว่ามาทำไมเนาะแล้วตอนที่เขามาเนี่ยนะพูดก่อนนะคะว่า คือพ่อพามาด้วย
อ่าใช่
นะ
ใช่ครับ
พ่อเนี่ยคือมาเนี่ยเขาไม่ได้ว่าต้องการเงินนะแต่แค่เอาลูกมาดัดนิสัย
ไม่ใช่
<laughs>
คือเหมือนกับว่าจะเริ่มทำงานเอง
อ่า
ก็เลยอยากให้เขาอยากให้แบบว่ามาเรียนรู้แล้วก็มาเจอพี่เอ๋
อ่าฮะ อ่า
อืมก็เลยเนี่ยเข้าวงการรถเลย
ใช่
ได้พักหนึ่ง
อ่าฮะ
ใช่
แล้วก็อันนี้นะคะก็ต้องพูดเลยนะคะว่าพ่อกับแม่ก็บอกว่าเอาไม่อยู่
มันมันแรงผมมันแรงเกินไป
<laughs> แต่ว่าเขาบอกว่าแต่พ่อกับแม่ขอบคุณพี่เอ๋นะ
ใช่ครับ
เออเขาบอกว่าเออเอ๋เนี่ยสามารถทำลูกทำให้ลูกเขาเนี่ยสามารถที่จะแบบใช้ทำงานปกติเมื่อก่อนนอนกลางวัน
ตื่นกลางคืน
ตื่นกลางคืน แล้วพ่อกับแม่นี่ก็พากันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือบิวต้องไปเข้าคอร์สก่อนจะมาทำงาน
ใช่ ใช่ใช่ครับ
เข้าคอร์สในเรื่องของการนอนให้เหมือนคนปกติ
ใช่ เพราะนอนไม่ได้
อ่าแล้วเชื่อไหมคะว่าจากเด็กคนหนึ่งที่ดื้อมากนะแล้วมาอยู่กับเอ๋เนี่ยเป็นผู้เป็นคน
อืม
แล้วน่ารักดีแล้วทุกวันนี้เรียกเอ๋ว่าอะไรเรียกพี่เอ๋ว่าอะไร
เฮียเรียกเฮีย
เรียกเฮีย ทำไมถึงเรียกเฮีย
ก็แบบพี่แบบ
เจ๊เป็นผู้หญิงนะ
พี่เป็นคนแบบว่าลุยๆ
อ่าฮะ
แบบว่าแบบเขายังไงอะ เหมือนเหมือนผู้ชายอะ
อ่า
อืมก็เลยเรียกเฮีย
อ่าฮะ อ่ะบิวเล่าให้ฟังหน่อยบิวรู้จักพี่เอ๋เนี่ยตั้งแต่พี่เอ๋ยังอ่าเป็นแค่พนักงานคนหนึ่ง
ใช่ใช่ครับ
บ้านหลังเล็กๆอ่าแล้วพอแล้วแล้วอ๋อแล้วก็ตอนนั้นอ่าเขาอยู่ได้ไม่นานเนาะแล้วก็มีคือคนก็ไปพูดว่า
ใช่ ใช่
ไอเนี่ย <laughs> บ้านมันหลุไอเนี่ยไอเนี่ยมันมาขายรถเนี่ยอะไรนะ
อารมณ์แบบ
เขาว่าอะไรนะขายยา
ไม่เออไม่ใช่เงินสีแบบเงินเงินแบบเงินสกปรกอะไรเงี้ย
อ่าว่ารวยเพราะขายยาเออโกรธเลย
ใช่ใช่ครับใช่ ก็เลยบุ้มบั้มเลย <laughs> ออกเลย
บุมบัมเลย ออกเลยออกไม่เท่าไหร่ชวนเจ๊บอกว่าเจ๊เปิดโชว์รูมเองเลยเดี๋ยวผมจะไปอยู่กับเจ๊นี่แหละ
ไปยกแผง
<laughs> ไปอยู่แผง นี่คือเหตุผลคนหนึ่งค่ะที่ทำให้เอ๋ออกมาเปิดโชว์รูมเพื่อเอ่อโชว์รูมของ AEY Auto นะคะตอนเอาเอาเป็นจริงๆเลยว่ารู้รู้จักพี่มาเนี่ย พี่เอ๋เป็นคนไงมั่ง
เหมือนเดิม
อ่า
เหมือนเดิมตลอด
อ่าฮะ
คือหมายถึงว่าตอนแรกเป็นยังไงตอนนี้ก็ก็เป็นอย่างนั้นผมไม่ได้อืมพี่ไม่ได้แบบว่าตอนนี้อ่ะตอนนี้พี่รวยพี่ไม่ได้แบบว่าถือตัวอะไรมัน
ใช่ นะคะ อืม
เข้าใจไหมพี่
ใช่
อืม
จะถือทำไมอะตัวมันหนักขึ้นทุกวันอ่าใช่ไหม <laughs> อ้วนขึ้นชิบเป่งเลย
ใช่ผมอ้วนขึ้นด้วยนะครับ
<laughs> เอาละค่ะนี่นะคะน้องบิวนะคะเดี๋ยวต้องบอกเลยนะว่าตอนนี้ก็เป็นหนุ่มฮอตมากเนาะมีช่องทางติดต่อคนติดต่อเยอะแยะเนาะมากมายช่องทางอะไรจ๊ะ
มีมีครับ มี ช่องทางอะไร
อืม
หมายถึงช่อง
ช่องที่ให้ติดตามบิวเงี้ย
อ๋อก็ก็ TikTok ไออินสตาแกรมอะไรก็มีหมดนะครับใช่
อ่าชื่ออะไรนะ
ชื่อบิวจุดชยพลครับ
อ่านะนะอ่าถ้าอย่างนั้นไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวเรามารื้อฟื้นกันหน่อยสิเคยเป็นเซลล์เนี่ยอ่านะคะสำหรับรถที่เราจะเอาไปเนาะที่อ่าเซ็นทรัลระยองนะคะเราจะนำไปทั้งหมดเจ็ดคันนะคะพี่น้องชาวระยองเตรียมตัวพบกันได้นะคะบิวไปด้วยไหม
ใช่ ได้
<laughs> ทำหน้า
ต้องดูก่อนพี่ว่างเปล่าถ้าว่างถ้าว่างก็ไปได้ถ้าว่าง
น้ำน่ารักมาก
ถ้าว่างไปได้
เป็นน้องที่น่ารักมากมีแฟนก็เอามาให้พี่เอดู
<laughs> เฮ้ยอย่างนี้เริ่มไม่
<laughs> ล้อเล่น
<laughs> เฮ้ยอย่างนี้เริ่มไม่ได้แล้ว
จากคือคือจริงๆอันนี้อันนี้แม่แม่ลีกับแก้มบุ๋มเองพ่อเองก็พูดตลอดว่าเออแบบคือเอ๋อะสามารถทำให้ลูกเขาเป็นผู้เป็นคนได้
ใช่
นะแล้วก็ทำมาหากินแล้วทุกวันนี้ทำมาหากินเก่งมากแล้วก็รับรีวิวสินค้าด้วยเนาะ
ใช่ครับแต่ทุกวันนี้ผมก็นอนเหมือนเดิมนะ
นอนดึกแล้ว
ไม่ <laughs> นอนเช้าตื่นกลางคืนแต่ว่าผมมาทำให้งานของผมทุกอย่างอะมาอยู่
นอนเช้าเหมือน เดินได้ด้วยตัวเอง
ช่วงหลังบ่ายสองตลอดใช่คือก็นอนเหมือนเดิม
อื ม อ๋อนะคะก็อย่างวันนี้เรานัดกันบ่ายสามก็มากันห้าโมง
ใช่ครับ บ่ายสี่บ่ายสี่ ก็พี่นัดเผื่อผมเผื่ออยู่แล้วไม่ต้องห่วง
เออเรารู้กัน
<laughs> เผื่อเวลาให้
อ่ารู้กันนะเอาละค่ะก็อ่านี่นะคะก็คือหนึ่งคนที่ยืนยันได้นะคะว่าเอ๋เนี่ยเริ่มต้นจากศูนย์เลยนะคะเริ่มต้นจากศูนย์แล้วก็เขาภูมิใจมากนะที่แบบเอ๋มีทุกวันนี้แล้วเร็วมะพี่โตเร็วมะเพราะตอนที่เปิดโชว์รูม
อืมใช่ครับ เร็วเร็วพี่
เอ อี วาย ใหม่ๆบิวก็มาช่วยพี่เอ๋นะ
เราเปิดที่แรกไม่ใช่ตรงนี้
ใช่
เราเปิดที่ไอ้ที่ที่ตรงนู้นนะเนาะ
รัชดา
อืม
อ่าฮะ
เปิดแบบว่าเอางี้ดีกว่าเริ่มต้นจากไม่มีรถจอดเลย
อ่ะ
ใช่การจะหาเอาผ่านมาจอดตอนนั้นคันหนึ่งก็เหนื่อยนะพี่ใช่
ไม่มีทุนด้วย
ยังยังแย่ ผมผมยังเอารถที่บ้านผมไปจอดอยู่เลย
ค่ะนะคะก็คือเขาเรียกว่าสมบุกสมบันลุยลุยมาด้วยกันอย่างนี้ดีกว่านะคะกับกับเจ้าบิวเนี่ยนะคะน้องบิวนะคะน่ารักนะคะแล้วก็ช่วงนี้เขาก็เป็นเขาเรียกอะไรนะอ่าถ้าถ้าถ้าเป็นคนรีวิวสินค้าเขาเรียกว่าอะไร
ใช่ใช่ครับใช่ ผมไม่ได้รีวิวจ๋าพี่ผมก็เป็นแบบ
อ๋อไม่ใช่รีวิวจ๋า
ก็แค่แบบ
มีงงมีงานก็ทักได้อะลองดู
อืมใช่ใช่มีงานก็รับครับแต่แล้วแต่งานอะไรเงี้ยใช่
อ่ะฮะแล้วแล้ววันนี้วันนี้คือฟรีใช่ไหม
วันนี้ฟรีฟรีฟรีครับฟรีไม่เกี่ยว
อ๋อฟรีฟรีโอเค <laughs> เพราะว่าเฮียเฮียเฮีย
เฮียเฮียขอมาก็ต้องจัดให้เฮียหน่อย
เฮียของว่า เอาละค่ะเดี๋ยวน้องบิวเขาจะพาเดี๋ยววันนี้จะทำอาหารให้น้องบิว
อืม
กินด้วยนะด้วยซอสกะเพราคุณเอ๋เดี๋ยวใครก็เข้าไปติดตามชมได้เดี๋ยวเราไลฟ์รถเสร็จปุ๊บเดี๋ยวจะพาไปชมกับการทำอาหารนะคะน้ำซอสนะคะค่ะอาบิวพาเพื่อนๆชมเลยสำหรับเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวพี่เอ๋ขอพาชมก่อนเนาะ
ไป อืม
อ่าบิวมีช่องช่องบิวอยู่นี่ใช่ไหม
อยู่นี่ครับ
อ่าช่องบิวอยู่นี่อ่าบิวคุยกับช่องบิวไปก่อนอ่าพาพาเพื่อนๆช่องบิวชมเดี๋ยวพี่เอ๋พาเพื่อนๆของพี่เอ่อพาชมของพี่ก่อน
ได้ ได้ครับ
อ่ะนะคะเพื่อนๆชาว
อันนี้ ให้พี่ถือไมค์
ระยอง อ่ะนะคะ
ให้ถือไมค์
เพื่อนๆชาวระยองหรือจังหวัดใกล้เคียงนะคะเตรียมตัวพบกับรถนำเข้าหรูนะคะจาก AEY Auto Import AEY Auto Import ยกกองทัพรถนำเข้าหรูบุกระยองระยองจะลุกเป็นไฟค่ะนะคะอ่านะคะนี่เลยที่เราจะนำไปนะคะสำหรับเจ้าปีศาจปากกระเบนนะคะ Corvette Stingray ซี แปด นะคะตัวแรงนะคะนี่เลยค่ะที่เราจะนำไปนะคะหนึ่งคันนะคะแล้วก็ตามมาด้วยนะคะ Bentayga นะคะ เอส ยู วี นะคะสายหรูนั่นเองค่ะนะคะจะยกไปเสิร์ฟพี่น้องชาวระยองและจังหวัดใกล้เคียงชมกันถึงที่เลยนะคะสำหรับ Bentayga และตามต่อนะคะมาด้วยเจ้า Macan ค่ะ Macan หรือ Cayenne Junior นะคะทุกคันเลยนะคะที่เราจะนำไปนะคะก็จะเป็นโปรโมชั่นราคาพิเศษนั่นเองค่ะทุกท่านนะคะพูดเลยค่ะว่าส่วนลดแรงๆส่วนลดมากสุดถึงหนึ่งล้านบาทเลยนะคะทุกท่านนะคะและ Mach-E ค่ะรถพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะจะนำไปคือสีขาวแล้วก็จะมีรถให้ test ด้วยนะคะคือสีแดงแต่ถ้ารถ test ขอให้นัดกันมาก่อนนะคะทุกท่านนะคะนี่เลยค่ะ Mach-E รถพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกท่านนะคะและตามต่อค่ะซ้ายแรงสำหรับเจ้าคันนี้นั่นก็คือ Mustang Mach E เอ่อขอโทษค่ะ Mustang นะคะรถ สองจุดสาม EcoBoost ตัวคูปนะคะตัวแรงอยากขี่ม้าเชิญทางนี้ถ้าอยากดูดม้าไปโรงพักนะคะ และตามต่อค่ะ Panamera นะคะสำหรับคันนี้ที่นำไปเป็นรุ่นพิเศษนั่นก็คือรุ่น Exclusive นะคะตัวช่วงยาวนั่นเองค่ะนะคะที่เราจะนำไปด้วยเนาะเอ่อแล้วก็อีกคันหนึ่งนั่นก็คืออ๋อเอาผาดค่ะเรานำไปแน่นอนเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่ะและก็มีเอาผาดค่ะ เอาผาดนะคะเราก็จะนำไปแน่นอนอยู่แล้วนะคะแล้วก็ตามด้วย วี เอ็กซ์ สามร้อย นะคะตัวซาฮารานะคะท่านใดสนใจนะคะทักทายกันมาได้นะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถอยู่นะแล้วไม่อยากเดินทางเข้ากรุงเทพนะคะพี่น้องชาวจังหวัดระยองที่รักเตรียมตัวพบกันค่ะ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้พบกับเอตัวเป็นๆได้เลยนะคะแต่ว่าวันและเวลาเอจะแจ้งอีกครั้งนะคะส่วนใหญ่แล้วถ้าเอเข้าบูธนั่นก็คือเอจะเข้าช่วงเย็นๆนะคะทุกท่านนะคะแต่ว่าสามารถเข้ามาชมรถกันได้เลยค่ะแล้วเดี๋ยวเราพบกันเนาะอาละค่ะเดี๋ยวแอบขออนุญาตลากันในช่องคุณเอ อ่า รถนำเข้าหรู AEY Auto ก่อนแล้วเดี๋ยวเข้ามาติดตามต่อนะคะไม่เกิน สิบห้า นาทีเอจะมีไรน้ำซอสนะคะซอสกะเพราคุณเอ อร่อยง่ายๆในขวดเดียวนะคะอย่าลืมเข้ามาติดตามกันด้วยนะคะสำหรับช่องทางนะคะทั้ง TikTok ทั้งเพจเลยนะคะชื่อช่องคุณเอขายของดีและอร่อยค่ะ วันนี้ลาเท่านี้ก่อนนะคะบ๊ายบายพี่น้องชาวระยองเต็มตัวพบกันค่ะสวัสดีค่ะ อ่ะบิวบิวบิวฮะอ่าแม่หวัดดี คิดถึงคิดถึงเป็นยังไงบ้างคะหูยเดี๋ยวนี้สวยสดเลยอะ คิดถึง
Happy ค่ะ มองอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ชื่นชม
ขอบคุณมากค่ะเช่นกันค่ะเดี๋ยววันไหนไปเที่ยวบ้านเอ๋กันดีอะ พาไปเที่ยวบ้านไปไหมไปไหม
ที่ไหน
บ้านเอ๋อยู่แถวนี้แหละบ้านเอ๋อยู่แถวนี้แหละค่ะแม่ลี นะเดี๋ยวพาไปเที่ยวที่บ้าน อ่าชวนแม่ลีไปว่ายน้ำด้วย
โอ้
เออเออเอาเอาใส่ชุดว่ายน้ำมาเลยนะ
ชอบเลยอย่างนั้นนะ
เออเอาใส่ชุดว่ายน้ำมาเลยนะคะแม่ลี
จ้า วันนี้ลูกชายไปไลฟ์ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
เฮงเฮงปังปังเป็นคนเก่งมากเลยในเรื่องรถ
เช็ค
ขอให้ประสบความสำเร็จมาก มากมากอยู่แล้วก็มากสุดๆ
เอามาดูแม่ลี ค่ะ ค่ะแม่ลีขอบคุณนะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันเดี๋ยวไปเที่ยวบ้านเอ๋กันดีกว่า เนาะ
ค่ะ
รอบหน้าเดี๋ยวไปเที่ยวบ้านเอ๋สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนเพื่อนดูไม่รู้เลย TikTok ใครมาบ้าง สวัสดีลูกพี่คุณโอบอก คุณอาร์ตบอกสวัสดีครับพี่เอ คุณไรออนสวยจัดครับ ขอบคุณค่ะ เจ๊ลงทุนพิตตี้หน่อยเอาไม่ลงทุนค่ะเพจนี้อ่าเป็นเพจคุณเอนะคะ <laughs> ถ้าจะดูพิตตี้ไปดูเพจอื่นนะคะ